อ่าโอเค งั้นครูมุกเริ่มเลยนะคะครูมุกต้องขอโทษเด็กๆด้วยนะคะ ที่คอมครูมุกมีปัญหานะลูกนะ อ่าสวัสดีเด็กๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้ จะ
ดี
พาเด็กๆไปฟังนิทาน อ่าไหนใครอยากฟังนิทานแล้ว อ่าโอเค อยากฟังนิทานแล้ว แล้วเวลาฟังนิทานพูดแทรกได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ได้ เพราะว่าเพื่อนๆตั้งใจฟังอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวครูมุกไปเริ่มเลยนะคะ เด็กๆ อ่าเห็นรูปไหม รอบนี้เห็นรูปไหมครับ
เห็นครับ
อ่าเห็นแล้ว โอเค แสดงว่าคอมครูมุกกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะครูมุก
ก็จะไม่ได้ฟังแล้วเนาะ
เล่านิทานเรื่องดวงดาวฝัน
ก็จะไม่ได้ฟัง
ดี อ่าเด็กๆดูซิว่าในภาพในภาพหน้าปกเนี่ย เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้าง
นกฮูกแล้วก็ค้างคาวแล้วก็ดาวแล้วก็ดอกไม้ครับ
อ่าแล้วก็มีกระรอกด้วยใช่ไหม ตัวนี้เลย อ่า เดี๋ยวเราจะไปเริ่มฟังนิทานกันเลยนะคะ ครอบครัวกระรอก มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีกระรอกตัวน้อย หนึ่ง สอง สาม สมาชิกตอนนี้มีสามตัว และอีกไม่นานก็จะเพิ่มเป็นสี่ตัว เพราะแม่กระรอกจะต้องไปคลอดน้อง อ่า ตอนนี้คุณแม่ของน้องกระรอกเนี่ยเขาท้องอยู่นะคะ แล้วก็กำลังจะไปคลอดน้อง อ่ะ ต่อไป วันนี้
อะไรนะ
พ่อและคุณแม่ไปคลอดน้อง กระรอกน้อยจึงต้องไปนอนบ้านปู่กับย่า อ่า อันนี้นะคะก็คือปู่กับย่าของกระรอกน้อยนะคะ อ่า กระรอกน้อยดีใจมาก เพราะปู่กับย่าใจดีที่สุดในโลกเลย อ่ะ ย่าชอบปลูกต้นไม้ อ่า เห็นไหมคะ คุณย่าปลูกต้นไม้ กระรอกน้อยชอบช่วยรดน้ำต้นไม้ สนุกจัง อ่า ต่อไปนะคะ ปู่นะคะชอบอ่านหนังสือ กระรอกน้อยชอบอ่านหนังสือนิทานกับปู่ สนุกจังเลย อ่า เห็นไหมคะ คุณปู่กับกระรอกน้อยกำลังนั่งอ่านนิทานกันอยู่เลย อ่ะ ก่อนนอนนะคะ ปู่กับย่าบอกว่าฝันดีนะจ๊ะ วันนี้หลานเด็กดีมาก นางฟ้าคงจะส่งดวงดาวฝันดีมาให้ เหมือนในนิทานที่หลานอ่านวันนี้ไงจ๊ะ อ่ะแต่กระรอกน้อยนอนไม่หลับเลยนะคะ เด็กๆเห็นหน้าไหมดูหน้ากระรอกน้อยสิเขานอนไม่หลับเพราะว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณพ่อกับคุณแม่ แล้วกระรอกน้อยก็บ่นว่าเฮ้ยถ้านางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้ฉันก็คงหายคิดถึงพ่อกับแม่และนอนหลับฝันดีสักทีกระรอกน้อยพึมพำอย่างน่าเศร้า อ่า แล้วก็มีสองสหายใจดีนะคะก็คือนกฮูกกับค้างคาวช่วยกันปลอบใจกระรอกน้อยโอ้โอเด็กดีพวกฉันจะรีบไปบอกนางฟ้าให้ส่งดวงดาวฝันดีมาให้นะจ๊ะนี่เห็นไหมคะมีพี่ค้างคาวกับพี่นกฮูกมาช่วยนะคะจะส่งดวงดาวฝันดีมาให้กระรอกน้อยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะส่งมาสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อเลย อ่ะต่อไปนะคะพี่นกฮูกกับค้างคาวนะคะรีบบินขึ้นไปหา นางฟ้าที่บ้านนะคะ ป้าแย่จังนางฟ้าไม่รู้ไปไหน ค้างคาวบ่นงั้นเราไปหาดวงดาวดีกว่านกฮูกบอกดวงดาวจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดาวดวงที่หนึ่งอ่าแล้วดวงดาวก็ตอบว่าไม่ได้หรอกจ้ะวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะดาวดวงที่หนึ่งบอกอ่าดาวดวงที่หนึ่งก็ปฏิเสธแล้วนะคะจะไม่ไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยอ่ะต่อไปนะคะดวงดาวจ๋าช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวดวงที่สอง แล้วดวงดาวดวงที่สองก็ตอบว่าไม่ได้หรอกจ้ะวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันจะต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะดาวดวงที่สองบอกอ่าดวงดาวดวงที่สองก็ปฏิเสธอีกแล้วนะคะเด็กๆ ไปเลยนะคะดวงดาวจ๋า ไปช่วยเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวดวงที่สามอ่าแล้วดวงดาวดวงที่สามดวงนี้ก็ตอบว่าไม่ได้หรอกจ้ะวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะดวงดาวดวงที่สามตอบ อ่าดวงดาวดวงที่สามก็ไม่ไปอีกแล้วนะคะทุกดวงปฏิเสธหมดเลย อ่ะ ดวงดาวจ๋าช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องนะคะดาวดวงที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ทั้งสองขอร้องดวงดาวทั่วท้องฟ้า แต่ก็ไม่สำเร็จ นกฮูกกับค้างคาวเหนื่อยล้าเต็มที แล้วจู่ๆนกฮูกก็ยิ้มอย่างมีความหวัง เมื่อเห็นแสงระยิบระยับที่ต้นไม้ใหญ่ อ่า ตอนนี้นะคะเด็กๆ ดวงดาวทุกดวงนะคะ ปฏิเสธนกฮูกกับค้างคาวหมดเลย ไม่มีดวงไหนที่จะไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หิ่งห้อยจ๋าช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาว ขอร้องหิ่งห้อยตัวที่หนึ่งอ่า ตัวที่ครูมุกชี้ตัวนี้ก็คือหิ่งห้อยนะคะ เด็กๆ หิ่งห้อยนะคะ เขาจะมีแสงตรงก้นเขาเป็นสีเหลืองๆนะคะทำให้มีแสงระยิบระยับเวลาเขาบินนะคะ เราก็จะรู้ว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยคือหิ่งห้อยนะคะ แล้วหิ่งห้อยก็ตอบว่า ได้สิจ๊ะ หิ่งห้อยรับคำอย่างใจดี แล้วชวนเพื่อนหิ่งห้อยทั้งหลาย ไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยด้วย พวกมันบินตามนกฮูกกับค้างคาวไปเป็นพวน อ่ะ เห็นไหมคะ นี่คือขบวนของหิ่งห้อยนั่นเองเยอะเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปกระรอกน้อยดีใจ
ผมว่าที่ฉีดวัคซีนเข็มสามมันนะ
เมื่อเห็นแสงระยิบระยับ
โคตรด่าเขา มีตำรวจไอ้มาบอก
วิบวับเต็มเลยเห็นไหมคะ อ่ะ
ไม่รู้
ลอยมาที่หน้าต่างห้องนอนอ่ะ
ไม่มี
เห็นไหมกระรอกน้อยรออยู่พอดีเลย
มียังเป็นยัง
แล้วหิ่งห้อยเนี่ยก็ลอยมาเต็มเลยเด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะ
มันไปเบิ่งมันโพดแน่ไปเบิ่งมันไหลสด
กระรอกน้อยก็บอกว่าใช่โย่นางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้แล้ว
มัน
ขอบคุณนะคุณนางฟ้า
ส่วนเขา
คุณนกฮูกและคุณค้างคาว
เราบ่หูบ่เห็น
อ่า นิทานของเราก็จบแล้ว
นี่ผัดนั่นไม่เป็น
อ่า เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย อ่า เด็กๆเปิดไมค์ได้แล้วนะ
สนุกครับ
อ่า ตัวละครมีอะไรบ้าง
มี
มีค้างคาว
กระรอกแล้วก็นกฮูกแล้วก็ค้างคาว
นกฮูก กระรอก แล้วก็ใครเอ่ยที่บินเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แสงเต็มเลย คือตัวอะไรคะ หิ่งห้อย อ่า สุดท้ายแล้วหิ่งห้อยก็ได้มาบอกมาบอกฝันดีกระรอกน้อยใช่ไหมคะ อ่า เอเราฟังนิทานกันจบไปแล้วนะคะ อ่า นี่อีกหน้าหนึ่งเห็นไหมคะ พอดวงดาวเออพอหิ่งห้อยเนี่ยมาบอกฝันดีกระรอกน้อยก็นอนหลับอย่างมีความสุขเลย เพราะว่าเขาคิดว่านางฟ้าเนี่ยส่งดวงดาวมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค ต่อไปนะคะครูมุกนะคะจะพาเด็กๆไปทบทวน
ก็มาคุย
A ถึง Z นะคะ อ่า ใครเสียงดังเอ่ยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปทบทวนเรียนรู้นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์
ทุกคนเลย
เรามาทบทวน A ถึง Z กันก่อน
จะไปรู้เหรอเขา
อ่ะเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆพูดตามครูมุกด้วยนะลูก A A
เอ เอ
ออกเสียงทุกคนนะ B B
B
C K
C
D D
D
E A
E A
F
F
อ่า คนอื่นไม่พูดเลย มีน้องโค้ดพูดคนเดียว แบบนี้ไม่เอานะ ช่วยกันนะลูกนะ E J
E J
S
ไปนั่งตรงนี้มันจะได้ไม่มืดตาจะได้ไม่
S
I E
I A
J J
J
K K
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q ขวา
Q R
S
S
T
T
U R
U R
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z
อ่ะโอเค เราก็ได้ทบทวน A ถึง Z กันไปแล้วนะ ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาลูก หนังสือเล่มที่มีด้านภาษาไทยแล้วก็ด้านภาษาอังกฤษจำได้ไหม
ไม่ใช
อ่าไหน่ใครเจอแล้วไหนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยสิจะมีฝั่งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษถูกต้อง วันนี้เราจะมาเรียนฝั่งที่เป็นภาษาอังกฤษกันนะ อ่า
กับเบโบ
ฝั่งที่เป็นภาษาอังกฤษจะเป็นหน้าปกสีเขียว
โค
เก่งเจ็บเจ็บรู้แล้ว
นะคะเด็กๆ
ไม่เก่ง
โอ้ย อ๋อตัวอ่ะ
อ่ะแล้วเด็กๆเจอแล้วเด็กๆเปิดมาหน้าที่ยี่สิบสองเลยจะเจอตัวอักตัวอักษรที่เป็นตัว R นะ อ่ะเจอไหมคะหน้าที่ยี่สิบสองมีสองกับสองเราจะสังเกตตัวเลขด้านล่างเขาจะมีเลขบอกนะคะ
นั่งเขียนค่ะ
ใช่หนูจุดก่อน
เนี่ยมีไม้บรรทัดไว้ทำไม
เจอไหมลูก
ไว้ตีอย่างเดียว
เราจะ
อ่ะโอเคเด็กๆเจอไหมเจอนะ เดี๋ยว เขียนนะคะครูมุกยังไม่ให้เขียนนะครูมุกขอให้เด็กๆช่วยครูมุกอ่านคำศัพท์ก่อนได้ไหม
ได้
อ่า
ได้ครับ
ได้นะเด็กๆรับปากครูมุกแล้วนะ อ่ะหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆเขียนตัวอักษรตัวอะไรเอ่ย
อีกแล้ว อาเลยครับ
อ่าตัว R มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์อะไรลูก
พิมพ์เล็กครับ
พิมพ์เล็กอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปเขียนกันเรามาดูคำศัพท์ด้านล่างกันก่อนคำศัพท์ด้านล่างเราต้องตัว R พิมพ์เล็กใช่ไหมต้องเติมตัว R พิมพ์เล็กอ่ะครูมุกเติมมาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาสะกดกันก่อนเลยครูมุกมีเมาส์วิเศษเด็กๆก็ต้องมีนิ้ววิเศษเหมือนกันชี้ตามนะคะเด็กๆต้องชี้ให้เหมือนกับครูมุกชี้นะลูก
เอาพิเศษเหรอ
อ่ะชี้ในหนังสือของตัวเอง โอเคตัวคำแรกนะคะเด็กๆพูดตามครูมุกก่อนยังไม่เขียนนะคะคน
มีเมาส์ครับ
อ่ะไอคอนไอคอนต้องฟังครูมุกก่อนนะและไอคอนตามด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดคำศัพท์กันเลยนะคะ R
อา
U
ยู
C
อี เอ
อ่ะ R
อา อาเลย
ลัก
ลัก
แปลว่าพรม
แปลว่าผม
อ่าเห็นไหมคะจะเป็นพรมจะเอาไว้นั่งหรือว่าจะเอาไว้ปูทำอะไรก็ได้อ่ะอีกหนึ่งครั้ง R U G
อา ยู จี
R L ลัก
อาเลยละ
พรม
ผม
อ่าถ้าเด็กๆไม่ออกเสียงเดี๋ยวครูมุกจะให้ออกเสียงทีละคนนะ อ่ะคำต่อไปคำต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ยเด็กๆ
ดอก ดอกไม้ครับ
อ่าดอกไม้เดี๋ยวเรามาสะกดกันเลยนะคะ R
R
O
O
S
S
E
E
R
R
Rose
Rose
ดอกกุหลาบ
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 อ่า อีกหนึ่งครั้ง R O S E
R O S E
E
R Rose ดอกกุหลาบ
R Rose ดอกกุหลาบ
อ่ะคำต่อไปรูปอะไรนี่ที่ครูมุกชี้
หนู
หนูครับ
อ่ารูปหนู เดี๋ยวเรามาสะกดกันนะคะ R
R
A
A
T
T
R Rat หนู
R Rat หนู
หนู
อีกหนึ่งครั้งนะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ R A T
R
R A T
R Rat หนู
R Rat หนู
เล
อ่าคำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย ที่ครูมุกชี้
แหวน
แหวนครับ
ถูกต้อง อ่า เดี๋ยวเรามาสะกดกันนะคะ R
R
I
I
N
N
N
G
G
G
R ลิง
R ลิง
แหวน
แหวน
อ่ะ อีกหนึ่งครั้งนะ R I N G
R I
N
R
R
ลิง
ลิง
แหวน
แหวน
อ่ะ ยังไม่ต้องเขียนนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไป อันนี้เลยหน้าที่ยี่สิบสาม เดี๋ยวเราค่อยเขียนนะลูก ฝึกอ่านก่อนนะ อ่าหน้าที่ยี่สิบสามเจอหรือยังคะ
เจอแล้วครับ
อ่า เจอแล้วหน้านี้เป็นตัวอักษรตัวอะไรคะลูก
S
S ครับ
อ่า ตัว S มีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์
พิมพ์เล็กครับ
พิมพ์เล็ก อ่า แล้วครูมุกก็เติมตัว S พิมพ์เล็กมาแล้ว เป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์กัน อ่ะแรกนะคะ S
S
U
U
U
N
N
N
S Sun พระอาทิตย์
S
S
Sun พระอาทิตย์
ซัน
อ่าใครไม่พูดตามมีน้องโค้ดคนเดียวหรอที่ให้ความร่วมมือ อ่าอีกหนึ่งรอบนะคะ S U
S U N
S U A
อ่า S
S
S
Sun
Sun
แปลว่าอะไรลูก
พระอาทิตย์ครับ
อ่าแปลว่าพระอาทิตย์
อาทิตย์
พระอาทิตย์ร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อน
ร้อนมากอ่าพระอาทิตย์อยู่บนฟ้า อ่าโอเคคำต่อไปคำนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ยืนเศร้าอยู่เลย อ่าเดี๋ยวเรามากดกันนะคะ S
เมา
S
S
A
A
A
D
D
T
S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 ad
แ
แ
เศร้า
S เก้า
อ่าคำนี้แปลว่าเศร้านะคะ
เก้า
ผู้ชายคนนี้กำลังยืนเศร้าอยู่นะ อ่าอีกหนึ่งครั้งนะคะ S A D
S A D
S A D
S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 ad
แส
แปลว่าอะไรลูก
เศร้าครับ
อ่า แปลว่าเศร้า โอเค คำต่อไป ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือครับ
กำลังอ่านหนังสือแล้วเขานั่งหรือว่าเขายืนคะ
นั่งครับ
นั่งค่ะ
อ่านั่ง คำนี้แปลว่านั่งนะลูกนะ อ่า เอาใหม่นะคะ เรามาสะกดกัน S
เอ
S
ส
I
I
อา
T
T
S
S
sit
สิ
Sit
นั่ง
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 อ่ะ อีกหนึ่งครั้งนะ S I T
S I T
S
S
S
sit
ซิส
แปลว่าอะไรลูก
นั่ง
นั่งครับ
อ่า แปลว่านั่ง เก่งมาก โอเค คำต่อไปคำสุดท้ายแล้วเด็กๆดูภาพซิว่าในภาพคือรูปอะไรเอ่ย
ซ้าย
ทรายเก่งมาก
ใช่
ในภาพคือทรายไหนใครเคยเล่นทรายบ้าง
หนู
อ่า อันในภาพคือทราย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่แปลว่าทรายกันนะ อ่ะ สะกดเลยนะคะ S
S
A
A
N
หนูปิดกล้อง
N
D
T
S
S
L
Sand
แซน
แปลว่าอะไรลูก
ทรายครับ
ทรายอีกหนึ่งครั้งช่วยครูมุกสะกดด้วยคำสุดท้ายแล้วนะครูมุกไม่มีแรงแล้วนะ เด็กๆไม่ช่วยเลย อ่ะอีกหนึ่งครั้งนะคะ S A N D
S A N D
S A N T
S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 and
แซ
แจ
น
แปลว่าอะไรลูก
ทรายครับ
แปลว่าทราย โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะต้องทำแบบฝึกหัดนะ เรามาทำหน้านี้กันก่อนเลย หน้าตัว R นะคะ เราอ่านเสร็จแล้วนะลูก อ่า ต่อไปเด็กๆเขียนได้แล้วนะ เด็กๆฟังครูมุกก่อนนะว่าตัว R เขียนยังไงนะคะ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะลูกพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว R ต้องเขียนเต็มบรรทัดนะ เราก็จะลากตรงลงมาก่อน แล้วเราก็จะลากหัวให้เขา หัวเขา หัวของเขาจะอยู่ครึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็จะมีหางลงมาแบบนี้ อ่ะ คือตัว R พิมพ์ใหญ่ ต่อไปตัว R พิมพ์เล็กจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะตรงลงมา แล้วก็โค้งไปข้างๆแบบนี้เลย ก็เป็น R พิมพ์เล็กนะคะ อ่ะ เด็กๆต้องเว้นช่องไฟให้สวยงามเห็นไหมครูมุกเว้นสวยงามเลย ตัว R พิมพ์ใหญ่กับตัว R พิมพ์เล็กต้องตรงกันเห็นไหมคะ เพื่อความสวยงาม นี่ ตัว R พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กตรงกันทุกอันเลยเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นระเบียบหนังสือเราก็จะไม่เละเทะนะคะ แล้วก็จะสวยงามด้วย อ่ะ เด็กๆเริ่มเขียนได้เลย
คุณครูค่ะ
ค่ะ ค่ะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปด้านล่าง ด้านล่างนะคะ เขามีคำศัพท์มาให้ อ่าตอบครูมุกซิว่าเราต้องเติมตัวอะไรลงไป ตัว R ถูกต้อง แล้วเมื่อเราเติมตัว R เสร็จแล้ว เราก็นำเอาคำสมบูรณ์นะคะ มาคัดใหม่อีกหนึ่งครั้งด้านล่างแบบครูมุกเลย พิมพ์เล็กต้องเขียนเต็มบรรทัดหรือว่าครึ่งบรรทัด
ครึ่งบรรทัดครับ
ครึ่งบรรทัด
บรรทัด แล้วก็มีบางตัวนะคะ ตัวอักษรบางตัวที่หางตัวที่นี้ อ่ะ ตัวไหนที่หางยาวลงมาเด็กๆก็ต้องโค้งให้สุดเลยถึงเส้นด้านล่างเลย ส่วนตัวไหนที่คอยาวเหมือนตัวทีแบบนี้เด็กๆก็เขียนขึ้นไปให้สุดด้านบนเลย โอเคไหมคะ
เคครับ
อ่า โอเค หน้านี้ตัว R หน้าต่อไปต้องเติมตัวอะไรลูกไหนบอกคุณซิ
เอสครับ
อ่า ตัว S เด็กๆทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ยาย
อ่า แล้วพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กต้องตรงกันไหมคะ
ตรง
ต้องตรงกัน
ตรงครับ
อ่า เว้น เด็กๆต้องเว้นความห่างให้สวยงามนะลูก ถ้าใครไม่รู้จะเว้นยังไงก็ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็ทาบวางลงไปนะคะ
ครูครับจอยคนเก่งครับ
เอาเป็นอะไรล่ะครับ
ขอโทษครับจอมตั้งแต่เห็นวัดครับ
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอเค
จอ
อ่าวันนี้การบ้านมีกี่หน้าคะเด็ก
สองหน้าครับ
ๆมีสองหน้าเท่านั้นเองเด็กๆเขียนเองได้ไหม
ได้ครับ
เขียนเองได้การบ้านของเด็กๆใครต้องเป็นคนทำคะ
ตัวเองครับ
เออตัวเองต้องทำต้องเขียนเองฝึกเขียนใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเลยใช่ไหมคะ วันนี้การบ้านของเราแค่สองหน้าเท่านั้นเองเด็กๆเก่งอยู่แล้วเขียนได้แล้วก็ต้องเขียนให้สวยด้วยใช่ไหมคะเป็นพี่อนุบาลสามแล้ว วันนี้มีตัว R กับตัว S นะคะที่เราได้เรียนไปแล้วก็ฝึกเขียนนะคะแล้วก็
พีท
ศัพท์ไปแล้ว
อะไร
นั่งเรียนดีๆ
เราอยากอยู่
อยากโดนอีกแบบเมื่อคืนเปล่าเอาป่ะ
อ่ะ เด็กๆเวลาของครูมุกใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันก่อนอ่ะน้องอาจารย์นั่งให้เรียบร้อยนะลูกอาจารย์นั่งให้เรียบร้อยนะ อ่ะโอเคหนึ่ง สอง โอเคขอบคุณค่ะ ไหนใครคิดถึงเพื่อนๆบ้างใครอยากมาโรงเรียนแล้ว เราไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าใช่ไหมลูกเพราะว่ามีโรคอะไรคะ
โอเค
เป็นครับ
มีโรคโควิดเวลาเด็กๆไปข้างนอกเด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยนะลูกไม่สวมไม่ได้นะคะ ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยเด็กๆต้องล้างมือบ่อยๆนะลูกนะอย่าไปจับอะไรแล้วก็เอามือเข้าปากโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเค
ครูมุกครับ
เดี๋ยววันนี้เวลาของครูมุกก็หมดแล้วเด็กๆขอบคุณค่ะครูมุกหรือยังเอ่ย
ขอบ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ดูคลิปครูเขียวกับครูตองด้วยนะลูก
ครูมุกครับ
อ่าน้องโค้ดว่าไงลูกค่ะ
ปีหน้าจะเปิดไหม
เรายังไม่รู้เลยลูกต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าจะเปิดได้ไหมนะ
เอาก็เปิด
อ่ะโอเค bye bye นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะ bye bye ค่ะ
ชี